สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้วันอาทิตย์แดดดีดี แดดดีมากๆเลยจ้า แดดดีดีจ้าเพื่อนๆเบิ่งวิว แดดดีดี นี่แหละต้นสะเดาแม่นว่าเพื่อนๆเห็นน้องบอกว่ามันสิมีอันกิ่งมองนี่ เนี่ยจ้าสะเดา แต่มันบ่ทันได้ขึ้นดี เนี่ยแม่นคักๆเลย น้องบอกว่ามันสังเกตเบิ่งมันสิมีช่อมองนี่ เนี่ยจ้าต้นสะเดา นะ แม่นอยู่จ้าเนี่ยมันเป็นช่อมองนี่แหมเพื่อนๆเนี่ย เห็นบ่ น่ะยายจำเลยมีน้องคนหนึ่งอ่ะ ยายเบิ่งหมกเศร้านี่แหละ นี่จ้ะมันกำลังปงเนี่ย แต่ยายบ่เคยกินหรอกแต่ว่ามันจะเป็นช่อแบบนี้ไหม เพราะว่ามันต้นสะเดาเอา แม่นอยู่เพื่อนๆแม่นอยู่ ต้นสะเดาจ้ะ เด้อ นี่แม่นเลย แม่นเนาะเพื่อนๆ เนาะแม่นเนาะต้นสะเดาเนี่ยเนาะมันสีเขียวๆเนี่ย จ้านี่จ้านี่จ้าจ้าจ้ายายเห็นละ แล้วสักอาทิตย์หนึ่งกันเดี๋ยวจะมาเก็บ เนี่ยหลายอยู่ หลายอยู่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเก็บไปฝาก เพื่อนๆจ้ะ แม่นอยู่แม่นอยู่จ้ะเพื่อนๆจ้าแม่นอยู่ นี่จ้ะดูวิวภูเขาเด้อเพื่อนๆ จ้ายายเห็นต้นสะเดาแล้วจ้ะ อู้นทะเลจ้ะ เด้อเห็นแพะบ่เนี่ยจ้ะ อู้นกำลังกินหญ้าทั้งแพะทั้งงัวจ้ะปนกันเลยพุ่น เพื่อนๆจ้าเขากำลังกินหญ้า ทั้งแพะทั้งงัวเลยจ้ะ ยายเห็นต้นสะเดาจ้ะหลายต้นอยู่จ้ะ เขากำลังสิปงจ้ะ แม่นจ้ะเป็นต้นสะเดาเนี่ยแหละ ไปเก็บไปแกง นี่จ้ะเพื่อนๆพูด เนี่ยต้นน้อยๆต้นน้อยๆก็แม่นเนี่ยจ้ะ เนี่ยยายจำได้เลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ แม่นจ้ะแม่นจ้ะ นี่มันกำลังปงจ้ะ ต้นสะเดาจ้ะ เนี่ย เด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง แล้วยายสิให้เบิ่ง ใช่ยายเห็นน้องบอก แดดดีดีจ้ะเพื่อนๆ แดดดีมากเลย งัวกับแพะกำลังกิน โอ้งัวกับแพะกำลังกินหญ้า เพื่อนๆ เนี่ยต้นสะเดาแม่นเลยแม่นคักๆเลยนี่ เนี่ยจ้ะสะเดา เนี่ย นี่จ้าเพื่อนๆ นี่ แม่นแม่นคักๆเลยจ้าเนี่ย สะเดาเนี่ย นี่จ้าต้นสะเดา เดี๋ยวยายจะเก็บจักหน่อยๆ เนี่ยจ้าแม่นแม่นจ้า เนี่ย มันกำลังปงจ้าเพื่อนๆเนี่ย สะเดาจ้า เนี่ย สะเดา แม่น แม่นคักๆเพราะว่า น้องเขาบอกแกมา เนี่ยจ้ะ นี่ แม่นจ้ะแม่น สะเดาจ้ะ เดี๋ยวแอดสิปีน พูนแพะ วิวงามขนาดเลย แดด ยายสิเก็บสะเดาเด้อ เนี่ยจ้ะ ปีนขึ้นโน่น <laughs> คันตกนี่ก็เด็กหน่อยได้อีเฒ่าบ่เกียมเนาะ <laughs> เอ้ยอีเฒ่าบ่เกียมเอ้ยเกียมอยู่จ้ะ เกียมอยู่จ้ะลูก แต่อยากเก็บให้เพื่อนๆเบิ่งนี่จ้ะ นี่จ้ะ หลายคักคันสิว่านังเสีย เนาะนี่แหละเขาเอิ้น สะเดาฝรั่งเนาะ บ่แม่นสะเดาเมืองไทยเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวจะว่าญาติอยู่เมืองไทยเด้อจ้ะสะเดาของประเทศอังกฤษจ้ะ เนี่ย พูนวิว เนี่ยสะเดา วิวงามคักจ้ะเพื่อนๆ แพะกำลังกิน อันนี้เด้อพูน ครึ้มฟ้าฝุ่นฝนใกล้สิมาแล้วค่ะ ไอ้จะเจ็บเตะ สะเดาจ้ะ มาเด้อมาเก็บสะเดากับยายแอด เนี่ย จะเบิ่งวิวทะเลทั้งพูนเพื่อนๆ เห็นปะ งามคัก พูนตะเวน พูน ตะเวน เห็นตะเวนปะ เดี๋ยวยายสิลงเด้อ ยายสิลงเด้อ ยายสิลง นี่ยายแอดขึ้นก่อนเห็นนะเนี่ย แล้วยายแอดก็เก็บสะเดาต้นนี่ เนี่ยได้กำหนึ่ง ได้กำหนึ่งเพื่อนๆ พูนวิว หลายต้นอยู่จ้ะเพื่อนๆสะเดา เต็มไปหมด มันสิเอาแค่กินนะ เต็มไปหมดเพื่อนๆจ้ะ แอดสิมาย่าง ย่างให้เบิ่งเด้อเพื่อนๆ ย่างเบิ่งเด้อ เนี่ย ซ่าๆแล้วเพื่อนๆ ซ้ำรถแข่ง <laughs> เด็กน้อยมันสิ อันนี้เลยมันเป็นเนินธรรมชาติเด้อเพื่อนๆ เขาบ่ได้ตกแต่งเนี่ย เด็กน้อยมันก็มาถีบจักรยาน ขึ้นลงขึ้นลงหม่องเนี่ยเพื่อนๆ เด็กน้อยมันสิขึ้น ขึ้นลงขึ้นลงประจำ ตามประสาของเด็กน้อยเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ย สิขึ้นลงขึ้นลง เฮาเป็นผู้เฒ่าเฮาก็ได้ดอกยาย เพราะว่า คุณ วิวสิงามงามเลยเพื่อนๆ ถ้าหน้าอุ่นน่ะวิวงามงาม หม่องนี้สิบ่มี หม่องนี้สิบ่มีอัน ดอกไม้จ้ะ สิมีแต่ต้นไม้จ้ะ นี่จ้ะ ได้สะเดากำหนึ่งจ้ะ ก็บ่ฮู้ดอกเด้อ อันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายเนาะเพื่อนๆเนาะ พามาชมวิวย่างออกกำลังกายเล่นจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิมาถีบขึ้นโน่นเล่นขึ้นนั่นแล้วก็ มันก็สบายเด้อเพื่อนๆเนาะ มันแดดออกนะเพื่อนๆ แดดออกก็ต้องย่างเล่น มันฝนตกมันก็คือว่าล่ะเนาะ อยู่นี่มันหน้าหนาวมันหลายก็อุ่น หน้าอุ่นก็ประมาณบ่ถึง 4 เดือนเต็ม มันก็สิเข้าหน้าหนาว หน้าหนาวมันก็ต้อง 7-8 เดือนเนาะ หน้าหนาวของอังกฤษเนาะ หน้าอุ่นก็ 3-4 เดือน บ่ถึงดีซ้ำ เนี่ย นี่เริ่มอุ่นตอนนี้ แต่มื้อนี้ก็เริ่มอุ่น แต่ว่าบ่ฮู้เนาะ อากาศมันเปลี่ยนแปลงเร็วแหมเพื่อนๆจ๋า อากาศมันเปลี่ยนแปลงก็บ่ฮู้ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเด้อเพื่อนๆ อย่าหาว่ายายแอดเว้าหลายเด้อ บ๊ายบาย